สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมในวันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับเกี่ยวกับตู้กาชาต่างๆนะครับนับจากนี้ไปสักประมาณ หก เดือนว่ามีตู้ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ย้ำก่อนนะครับว่าอันเนี้ยสุดท้ายคุณต้องเลือกเอาเองว่าคุณอยากได้ตัวละครนั้นจริง ๆ หรือเปล่า คุณเน้นกับการเล่นคอนเทนต์ต่างๆ ของเกมนี้ยังไงกันบ้างนะครับเพราะสุดท้ายไอเดียของคุณและแต่คุณเองนะอันนี้ผมจะย้ำทุกครั้งซึ่งในวันนี้ผมจะเป็นการพูดถึงกับตู้กาชาต่างๆนะครับที่น่าสนใจและพูดถึงการใช้งานโดยคร่าวๆให้ฟังกันด้วยนะครับว่ามีการใช้งานอะไรแบบไหนกันบ้าง แต่สำหรับบางตัวละครอาจจะเป็นการวิเคราะห์เพราะว่าสุดท้ายเรายังไม่เห็นการใช้งานที่เป็นงานหลักขนาดนั้นนะครับก็ต้องขออธิบายกันไปก่อนนะสำหรับข้อมูลต่างๆภายในคลิปนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับกับตัวของตารางกาชาไทม์ไลน์ต่างๆของ Server Global ณตอนนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับอันนี้คือตารางณเวลานี้เลย ถ้าเกิดว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรในอนาคต ผมจะมีการแปะเอาไว้ให้ตามโซเชียลมีเดียของทางช่องนะครับซึ่งตามภาพนะครับผมคุณก็จะเห็นว่าเราจะเห็นช่วงเวลาสักประมาณ หก เดือนนับจากนี้ไป แล้วก็จะมีตัว limit ตัว festival ที่เยอะพอสมควรด้วยนั่นเองนะอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปการพูดถึงกับพวกตัวละครใหม่ละกัน รวมถึงตัวละครที่น่าสนใจที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นั่นเองนะ ฉะนั้นเราไปเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ กับตู้แรกของเราก็คือ Saori (Dress) ที่อยู่ณช่วงเวลาตอนนี้ที่ผมทำการอัดคลิป และยังอยู่ในช่วงที่ผมมีการเริ่มลงคลิปไปนั่นเอง โดยตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครการโจมตีสีม่วงกรอบสีแดงถนัดพื้นที่ในอาคาร และย้ำว่าตัวละครนี้เป็นแค่ตัวทั่วไปเท่านั้น ไม่ใช่ตัวละคร limit นะครับ ในอนาคตคุณก็มีโอกาสที่จะดู rate ตัวละครนี้ออกมาด้วยได้เช่นกัน โดยตัวละครนี้นะครับผมจุดเด่นที่สุดเลยก็คือเป็นตัวละครที่เราใช้ในการโจมตีหมู่พื้นที่ในอาคารนั่นเอง และออกแบบมาสำหรับการเล่นกับบอสหออย่างทางทิฟฟาเรตครับทิฟฟาเรตจะเป็นบอสหอตัวใหม่ที่เราจำเป็นต้องใช้ตัวละคร option แบบทาง Saori (Dress นี่แหละในการเล่น แต่แน่นอนครับว่าไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าคุณขาด Saori ไปแล้วคุณเล่นไม่ได้นะ มันจะมีตัวละครอื่นๆนะครับที่สามารถทำงานแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นฮานาโกะชุบว่ายน้ำหรือว่าเรนะครับก็สามารถทำงานแบบนี้ได้เช่นกันนั่นเองนะรวมถึงงานอื่นๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเอาที่เคยเห็นมาการตีเชเซตแกเรตบอสนะครับก็สามารถนำมาใช้งานได้ในกรณีว่ามาเป็นเกราะม่วงนั่นเองนะ ซึ่งอันนี้ก็คืองานต่างๆนะครับของตัว Saori (Dress ในเรื่องความน่าเปิดอันนี้ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกัน เพราะสุดท้ายงานหลักของตัวละครนี้คือบอสหอทิฟฟาเรตนั่นเองนะครับถัดไปเราไปดูกันต่อครับสำหรับ Aru (Dress) ตัวละครนี้เช่นกันเลยไม่ใช่ตัวละคร limit นะครับเป็นตัวละครทั่วไปเท่านั้น โดยตัวละครนี้จะเป็น striker นะครับเกราะสีเหลือง จุดเด่นที่สุดของตัวละครนี้คือ อี เอ็กซ์ Skill ค่า cost สามเท่านั้นเป็นการ buff crit damage ให้กับผู้ร่วมทีม หนึ่งเป้าหมาย ซึ่งถือว่า buff ได้เยอะพอสมควรนะครับและนอกจากนี้ Basic Skill สามารถใช้ในการ heal ได้ รวมถึง Sub Skill สามารถลดต้านทาน crit ของศัตรูได้เช่นกัน แต่ในแง่การใช้งานจริง เราเน้นกับการใช้งานเพียงแค่ อี เอ็กซ์ Skill เท่านั้นนะครับทำไมตัวละครนี้ถึงน่าสนใจ เพราะว่าตั้งแต่ที่ริโอเข้ามานะครับ การหยิบความต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องใช้การรับ อี เอ็กซ์ Damage รวมถึงการก๊อป skill เนี่ยเขาก็จะหยิบมาเป็นริโอคู่กับคิสกิ แล้วทำให้พื้นที่ของ striker ตรงนี้เราต้องการการรับอื่นๆครับที่ไม่ทับกันกับ สอง ตัวละครตรงนั้น ซึ่งคำตอบก็คือ Aru (Dress นั่นเองทำให้ในเรื่องของการใช้งานของตัวละครนี้ ณตอนนี้เรียกได้ว่า strong up ขึ้นมาเยอะมากๆ ก็คือมีความน่าเปิด มีความน่าสนใจสำหรับการใช้งานขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย ถ้าใครเป็นสายตีบอสตัวละครนี้ผมถือว่าอยากให้เปิดเอาไว้ แต่ไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวละครนี้แล้วคุณจะตีบอสไม่ได้นะ คุณก็ยังสามารถใช้ comp เดิมๆในการเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยการตีบอสจริงๆ มันน่าสนใจกับการที่คุณจะมีตัวละครนี้เอาไว้อยู่ใน ไอ ดี ด้วยนั่นเองนะ ถัดไปนะครับเราไปดูกันต่อสำหรับตัวถัดไปที่เราจะพูดถึงก็คือจะเป็น Hikari แล้วก็ Nozomi นะครับ ทั้ง สอง ตัวละครนี้จะเข้ามาในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน และทั้งคู่เป็นตัวละคร limit นะ เรามาดูกันทีละตัวเลยดีกว่าสำหรับตัวแรกครับคือ Hikari Hikari จะเป็นตัวละครเกราะสีแดง บทบาทเป็นตัวละคร supporter จุดเด่นที่สุดของตัวละครนี้คือ อี เอ็กซ์ Skill ค่า cost สองเท่านั้น มีความสามารถในการ buff ประสิทธิภาพกระสุนม่วงให้กับเพื่อนร่วมทีม หนึ่ง เป้าหมาย skill ตรงนี้ให้นึกภาพมันคล้ายๆกับคายโกะปีใหม่เลย ก็คือค่า cost สอง buff ประสิทธิภาพสีนั่นเอง เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะ และนอกจากนี้ครับ มีอีกหนึ่งความสามารถด้วย ก็คือจะสามารถลด extra cost ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ได้รับ อี เอ็กซ์ skill ตรงนั้นไปด้วยเช่นกันนะครับผม ซึ่ง extra cost คืออะไร มันคือค่า cost เพิ่มเติมที่เราสามารถปล่อยให้มันไหลได้ก่อนที่เราจะ run skill แล้วทำให้การโจมตีต่างๆเหล่านั้นมันรุนแรงมากขึ้น ตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็อย่างเช่น Nozomi ที่จะเข้ามาพร้อมๆกัน ก็เรียกได้ว่า skill มันออกแบบมาให้เล่นคู่กันตรงนั้นนั่นแหละ แต่ตัวละครอื่นๆแล้วกันนะครับ ให้เห็นภาพกันเพิ่มเติมก็อย่างเช่นฮาซึมิชุดพละ มิโนริซัสึกิเป็นต้นนะครับ ที่เราสามารถปล่อยให้ค่า cost มันไหล แล้วโจมตีแรงขึ้นได้ ไอ้แบบนั้นอ่ะเราเรียกว่า extra cost แต่ในแง่การใช้งานจริง option ตรงนี้มันออกแบบมาให้เราใช้กับ Nozomi เท่านั้นณเวลานี้นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้ basic กับ sub skill เนี่ยมันก็มีความสามารถคล้ายๆกันกับตัวละคร buff สีอีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็นตัวของอุยชุดว่ายน้ำถ้าเกิดว่าคุณอัพ skill จน level max นะสำหรับ sub skill ครับมันจะเหมือนกับอุยเลยก็คือว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมมีการใช้งาน อี เอ็กซ์ skill สองครั้ง จะได้รับมาหนึ่ง stack และเมื่อเก็บครบสาม stack Basic Skill จะทำงาน Basic Skill ตรงนี้จะทำการ buff ประสิทธิภาพกระสุนม่วงให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ตัวละครนี้ก็เลยจัดได้ว่าน่าสนใจมากๆสำหรับการจะนำไปใช้งาน ในฐานะของตัวละครที่เป็น sup เทพของสีม่วงนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจกับว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีคอนเทนต์หลักอะไรเยอะขนาดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูกับการใช้งานแล้วนะครับตัวละครนี้เราได้ใช้อะไรกันบ้าง ก็จะมีพวกแกน raid boss ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการตีกับตัวบอสทิฟเฟรตนะครับณเวลานี้ raid boss ปกติยังไม่มีสีม่วงเข้ามาเลยหลังที่ตัวละครนี้เข้ามา รวมถึงต่อให้เข้ามาเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าใครตีแค่ Insane Torment เราจะได้ใช้ Hikari ในการตีคุโรคังเงะหรือไม่นะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมองถึงอนาคตแล้วกัน แล้วก็คุณดูจากเทรนด์ต่างๆ ของการออกตัวละครของเกมนี้ ก็เรียกได้ว่ามันน่าสนใจมากๆนะ กับการที่คุณจะหา Hikari เก็บไว้สู่ ไอ ดี ของคุณนั่นเองนะครับ ถัดไปเราไปดูกันต่อครับสำหรับ Nozomi Nozomi นะครับเป็นตัวละครการโจมตีสีม่วงกรอบสีแดงถนัดพื้นที่ในอาคารย้ำนะครับว่าในอาคารนะ โดย skill นะครับมันจะมีความคล้ายๆกันกับตัวละครโทคิ นอกจากนี้มีความสามารถอะไรอีกก็มีความสามารถในการ buff ต่างๆให้กับตัวเอง แล้วก็ตัว sub skill นะครับมีความสามารถในการการันตี critical ให้กับตัวละครนี้ด้วย skill ถือว่าน่าสนใจ แล้วก็จริงๆแล้ว อี เอ็กซ์ skill เนี่ยเราสามารถปล่อยให้มีการไหลของ extra cost เพิ่มเติมได้อีก สอง เพื่อทำให้การโจมตีตรงนี้มันรุนแรงมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแต่ตัวละครนี้ก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแม่นยำที่ค่อนข้างจะต่ำรวมถึงค่าความเสถียรนะครับที่ทำให้ damage ของตัวละครนี้ค่อนข้างจะแกว่งพอสมควรเลยนั่นเองนะสำหรับ Nozomi นะครับในแง่การใช้งานนะครับที่ผ่านมาก็งานหลักที่สุดเลยสำหรับผมตอนนี้คือบอสทิฟเฟรตที่เป็นเกราะม่วง ตัวละครนี้คือตัว key หลักสำหรับการเล่นตรงนั้นเลย งานถัดมานะครับก็คือการตีกับพวก Grand Raid Boss ต่างๆนั่นแหละที่ผ่านมาก็จะมีการใช้งานกับชิโรคุโระ Grand Raid Boss ที่มาเป็น Torment ไคเทนเจอร์พื้นที่กลางแจ้งนะครับในรอบนั้นก็มีการหยิบ Nozomi มาใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะส่วนงานที่เหลือนะครับรอดูในอนาคตเพิ่มเติมว่าจะมีงานอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องเลือกระหว่าง Nozomi กับ Hikari ส่วนตัวผมเชียร์ให้คุณเปิดที่ Hikari มากกว่าเพราะ Hikari มันคือตัว sup นะครับแล้วเวลาใช้งานคุณก็ไม่ต้องปั้นอะไรเยอะแล้วยังสามารถนำไปปรับใช้ได้เยอะมากกว่าพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับเซตตรงนี้นะถัดไปนะครับเราไปดูกันต่อผมจะพาไปดูกันที่ตัวใหม่ถัดไปก็คือจะเป็นตัวของ Pina Guide นะครับ Pina Guide เป็นตัวละครธรรมดานะครับย้ำว่าตัวละครธรรมดาไม่ใช่ตัว limit การโจมตีสีแดงเป็นตัวละคร special นะครับแบบเป้าเดี่ยวซึ่งการใช้งานตรงนี้เอาง่ายๆเลยมันคือตัวละครที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นกับตัวบอสเกบูราครับเกบูราที่เราต้องใช้ special damage สีแดงในการเล่นก็นั่นแหละครับออกแบบมาสำหรับการใช้งานตรงนี้แต่ถามว่าถ้าคุณตี insane จำเป็นต้องเปิดไหมถ้าคุณไม่ได้อวยไม่ต้องเปิดก็ได้แต่สำหรับใครตี Torment แล้วกันอาจจะเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่คุณสามารถใช้งานได้แต่อย่างในรอบที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คุณก็สามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวละครนี้ก็ยังทำได้อยู่นะครับผมเรียกว่าเป็นตัวเลือกแล้วกันโดยเฉพาะกับใครที่ตี Torment แล้วก็ Lunatic เท่านั้นเองนะสำหรับตัวละครตรงนี้ถัดไปนะครับเราไปดูกันต่อสำหรับตัวละครถัดไปที่เราจะพูดถึงกันคือนางูสะสำหรับนางูสะนะครับจะเป็นตัวละครการโจมตีสีม่วงเกราะสีม่วงถนัดพื้นที่ในเมืองโดยตัวละครนี้เป็นตัวละครประเภทของการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับค่า cost สี่และตัว อี เอ็กซ์ Skill นะครับจะมีในส่วนของการคูณ damage เพิ่มเติมแปรผันตาม เอช พี ของศัตรูที่เหลืออยู่ณเวลานั้นยิ่งเหลือเยอะก็จะยิ่งโจมตีได้รุนแรงมากขึ้นสูงสุดอยู่ที่คูณสามเลยนั่นเองและนอกจากนี้ skill อื่นนะครับก็เป็น skill ในการ buff ให้กับตัวเองด้วยถามว่ามีการใช้งานไหมของตัวละครนี้มีการใช้งานนะครับซึ่งก็คือจะเป็นการตีกับตัว Herimas Grand Raid Boss ที่เป็นเกราะม่วงหลังจากที่ตัวละครนี้มีการเข้ามาแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถสู้ฮานาโกะกับการเล่นตรงนั้นได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าฮานาโกะก็ยังครองพื้นที่ตรงนั้นอยู่ณตอนนั้นนะครับส่วนงานอื่นๆในอนาคตนะครับผมเรียกว่ามันเป็นตัวละครที่เราต้องรอดูงานในอนาคตเพิ่มเติมไปก่อนเพราะว่าตัวละครที่เป็นการโจมตีสีม่วงพื้นที่ในเมืองเป้าเดี่ยวตอนนี้มันยังไม่ได้มีงานชัดเจนขนาดนั้นแต่เดี๋ยวถ้าเกิดคุณฟังไปเรื่อยนะครับแล้วคุณจะสังเกตว่ามันมีการออกแบบตัวละครประเภทแบบนี้ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะฉะนั้นในอนาคตมันก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับงานอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้าสู่ตัวละครนี้ก็ได้เช่นกันนะอ่ะฉะนั้นตัวละครนี้มีประมาณนี้เราไปดูกันที่อีกหนึ่งตัวดีกว่านะครับก็คือจะเป็นตัวของนิยะนิยะนะครับจะเป็นตัวละครการโจมตีสีม่วงตัวละครนี้นะครับผมทั้งนิยะแล้วก็เมื่อกี้นางูสะนะครับไม่ใช่ตัวละคร limit ทั้งคู่เลยนะเป็นแค่ตัวละครทั่วไปเท่านั้นโดย skill ตัวละครนี้นะครับค่า cost อยู่ที่สี่มีความสามารถในการทำ damage ได้ด้วยและทำ debuff ใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับโดยการโจมตีจะเป็นการแปะ debuff ใส่ศัตรูไปก่อนเป็นการลดพลังป้องกันเป็นหมู่นะครับแล้วก็มีความสามารถในการโจมตีอีกและสเกลในการโจมตีนะครับมันจะแบ่งออกมาเป็น range ของศัตรูที่โดนอยู่ณเวลานั้นให้คิดภาพมันคล้ายๆกับมาโคโตะเพียงแต่ว่า range ของ damage อ่ะมันไม่ได้เหมือนกับมาโคโตะนะครับผมมันจะใช้งานได้ง่ายมากกว่าแล้วแบบมาสำหรับการเล่นกับคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งไปเลย ซึ่ง range damage สูงสุดนะครับก็คือจะอยู่ที่ เจ็ด เป้าขึ้นไปนั่นเองนะ นอกจากนี้ Basic Skill นะครับมีการลดต้านทาน crit damage เป็นหมู่ด้วยเช่นกัน และตัวของ Sub Skill มีความสามารถในการเร่งค่า cost ให้กับทีมเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าพูดถึงการใช้งานตัวละครนี้แล้วจาก skill อันนี้ย้ำว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับก็ออกแบบมาสำหรับการตีกับคุโรคางิในระดับ Lunatic ใครที่ตี Insane Torment ตัวละครนี้ไม่น่าจะสำคัญอะไรเลย แต่ถ้าว่าใครขึ้นไปตี Lunatic เนี่ย ไอตัวเนี้ยน่าจะมีบทบาทขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะในอนาคต แต่สุดท้ายทางเกมยังไม่ได้การเอาคอนเทนต์ตรงนั้น rerun เข้ามานะ แต่การอื่นๆนะครับก็มีการหยิบไปใช้งานเช่นกัน อย่างเช่นบางคนเอาไปลง Ghost Lunatic ก็มี บางคนเอาไปตีกับ Peroro Lunatic ก็มีนะครับคืองานอะไรก็ได้ที่คุณต้องการการลดเกราะการโจมตีเป็นหมู่แบบนี้แล้วก็ต้องการตัวละครในการเร่งค่า cost ในเวลาเดียวกันนะครับนิยะอาจจะตอบโจทย์ได้ถ้ามันสามารถตีได้แค่นั้นเองนะสำหรับการใช้งานตัวละครตรงนี้ณเวลานี้นะครับถัดไปนะครับเราไปดูกันต่อเนะก็คือจะเป็นตัวของนัตสึชุดวงดนตรีนะครับตัวละครนี้ไม่ใช่ตัวละคร limit นะครับเป็นตัวละครทั่วไปเท่านั้น โดยจะเป็น striker นะครับการโจมตีสีแดงเกราะสีฟ้า โดยนัตสึในรอบนี้จะมาในบทบาทของตัวละครสาย heal นะครับหรือว่า healer นั่นเอง skill นะครับจะเป็นการ heal และการ heal ตรงนี้จะใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางและ heal ออกมาเป็น pulse เรื่อยๆนะครับผมให้นึกสภาพคล้ายๆกับอาซึโกะแต่ในเรื่องการ heal แต่ละครั้งจะไม่ได้รุนแรงเท่าอาซึโกะนะแต่จะมีความถี่ที่ถี่มากกว่าพอสมควรเลย รวมถึงขนาดวงนะครับขนาดวงจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับอาซึโกะแต่ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับสำหรับการใช้งานจริง ฉะนั้นตัวละครนี้จัดว่าเป็นอีกหนึ่ง healer หมู่ที่เป็น striker ที่น่าสนใจมากๆสำหรับการใช้งาน นอกจากนี้มีความสามารถในการลดพลังโจมตีใส่ศัตรูด้วยผ่าน sub skill นะครับในแง่การใช้งานจริง มีการใช้งานที่ไหนกันบ้างของตัวละครนี้ก็อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือจะเป็นการใช้งานในการเล่นบอสหอ Fury of Set สีแดงนะครับ อันเนี้ยออกแบบมาให้นัตสึเล่นโดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการลดพลังโจมตี หรือว่าความสามารถในการ heal นะครับ และการเข้ามาของนัตสึตรงนี้ทำให้มันมี comp ในการปล่อย auto ชั้น เก้าสิบเก้า ชั้น หนึ่งร้อย ก็มีแล้วนะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะเวลานี้นะ นอกจากนี้เรายังสามารถนำนัตสึไปประยุกต์ใช้ในการ heal ต่างๆ ได้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างเช่นฮาโรดิมัสนะครับผม แล้วก็ในอนาคตก็ไปรอดูเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีการใช้งานอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าสำหรับตัวละครตรงนี้ แต่ส่วนตัวผมถือว่าเป็นอีกหนึ่ง healer ที่น่าสนใจแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้โฟกัสกับการเล่นคอนเทนต์อย่างเช่นหอ ก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับกับตัวละครตรงนี้นะ ถัดไปนะครับจริงๆแล้วมันจะมีเป็นเซตของเฮคิยาโกชุดว่ายน้ำอย่างเช่นอิซึนะชุดว่ายน้ำจีเซชุดว่ายน้ำแต่ว่าส่วนตัวผมก็ข้ามไปก่อนแล้วกัน ซึ่งมันจะมีหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจแต่มันเน้นกับการตี Lunatic และผมมองว่าถ้าใครวางแผนจะตี Lunatic อยู่แล้ว น่าจะพอรู้กับ option การใช้งานตรงนั้นอยู่ แต่ในคลิปนี้เราเน้นกับผู้เล่นโดยทั่วไปซะมากกว่าอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลย แล้วก็ไปสู่เซตถัดไปคือเซตเฮกะเรียวรันชุดว่ายน้ำเซตนี้ก็จะมีเป็นยูคาริชุดว่ายน้ำคิเคียชุดว่ายน้ำแล้วก็เรนเงชุดว่ายน้ำนะครับย้ำกันก่อนเลยว่าทั้ง สาม ตัวละครไม่ใช่ตัวละคร limit ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับตัวของยูคาริจะเป็นตัวละคร striker การโจมตีสีเหลืองกรอบสีแดงถนัดพื้นที่ในอาคาร ตัวละครนี้เป็นตัวละครในการโจมตีหมู่สีเหลืองนะครับผมที่มีความรุนแรงค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งสำหรับตัวละคร damage หมู่สีเหลืองของเกม Blue Archive นะตอนนี้มันไม่ค่อยมีตัวละครที่โจมตีได้รุนแรงขนาดนี้ และตัวละครนี้ก็คือจุดเด่นเลยครับสำหรับการจะหยิบไปใช้งาน และถามว่ามีการใช้งานไหมก็มีการใช้งานครับก็คือจะเป็นการตีกับตัวของบอสทิฟเฟรตที่เป็นเกราะเหลืองนะครับก็จะออกแบบมาให้เราสามารถใช้งานยูคาริช่วยน้ำได้นะตอนนี้ ส่วนงานที่เหลือก็ยังไม่ได้มีงานอะไรชัดเจนขนาดนั้นที่เป็นพวก raid boss ต่างๆนะครับผมถัดไปเราไปดูกันต่อสำหรับตัวละครอย่างทางคิเคียวแล้วก็เรนเงะซึ่งเรนเงะจะเป็นตัวละครสองดาวนะครับย้ำว่านี่คือตัวละครสองดาวตัวใหม่นะแต่ผมจะขอพูดถึงที่คิเคียวกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคิเคียวชุดว่ายน้ำจะเป็นตัวละคร special นะครับที่มีเกราะสีเหลือง โดยจุดเด่นของตัวละครนี้คือจะเป็นตัวละครที่เราสามารถ summon unit บางอย่างลงมาในสนามได้ และ unit ตรงนั้นจะมีความสามารถในการ buff แบบออร่าไม่ว่าจะเป็น cri หรือ cri damage นะครับซึ่งตัวละครนี้ skill โดยรวมนะมันคือตัวละครที่เราสามารถใช้ในการ buff cri buff cri damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมโดยรวมได้นั่นแหละซึ่งหลายๆคนก็มองว่าเฮ้ย skill น่าสนใจมากๆเลยนะแต่ในการใช้งานจริงก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้มีการใช้งานเยอะขนาดนั้นและส่วนใหญ่ที่เจอมันคือการเล่นกับ content ในระดับสูงๆซะมากกว่าผู้เล่นโดยทั่วไปไม่น่าจะมีการได้หยิบตัวละครนี้สักเท่าไหร่นะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นการใช้งานตัวละครนี้เยอะขนาดนั้นนั่นเองนะแต่ช้าก่อนนะครับตัวละครนี้ผมเรียกว่าเรารอดูงานเพิ่มเติมไปก่อนดีกว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เห็นการใช้งานอะไรเพิ่มเติมมั่งก็ได้นะครับกับตัวละครตรงนี้นะถัดไปคือเรนเงะสำหรับเรนเงะนะครับจะเป็นตัวละครสองดาวการโจมตีสีม่วงพื้นที่ในเมืองเป็นตัวละครเป้าเดี่ยวนะครับซึ่งก็เช่นกันเลยเป็นตัวละครที่คุณต้องรอดูงานในอนาคตแต่ตัวละครนี้มันมีจุดเด่นหนึ่งอย่างที่ฉีกไปจากตัวละครสองดาวตัวอื่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณขึ้นปืนสามได้นี่จะเป็นตัวละครตัวแรกเลยครับที่คุณสามารถทำค่าความถนัดสนามจนถึงระดับ S ได้นะครับที่พื้นที่ในเมืองนะแต่สุดท้ายถ้าไปเทียบกับตัวละครสามดาวสามดาวมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมถัดไปนะครับเราจะเข้าสู่ช่วง festival กันแล้วแต่ก่อนจะเข้าสู่ช่วง fest เต็มๆเนี่ยเราจะไปกันที่หนึ่งร้อย roll ฟรีกันก่อนหนึ่งร้อย roll ฟรีนะครับตัวแรกสุดของเราคือฮาซึมิฮาซึมิชุดว่ายน้ำจะเป็นตัวละคร limit นะครับการโจมตีสีเหลืองกรอบสีแดงตัวละครนี้ถนัดพื้นที่กลางแจ้งนะแต่ก็สามารถเล่นพื้นที่ในอาคารได้เช่นกันซึ่งในเรื่องการใช้งานนะครับมันคือตัวละครในการโจมตีหมู่สีเหลืองฉะนั้นออกแบบมาในการเล่นอะไรนะตอนนี้ก็คือตัวละครในการช่วยตีทิฟฟาเรตในรอบเกาะเหลืองนั่นเองส่วนงานอื่นๆนะครับก็คล้ายๆกันกับตัวยูคาริเลยก็คือเราต้องรอดูงานเพิ่มเติมไปก่อนนะครับตอนนี้จะมีงานเพียงแค่เท่านี้เท่านั้นแต่หนึ่งร้อย roll ฟรีเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวเขาต้องมาคู่กันและอีกหนึ่งตัวเรียกได้ว่าน่าสนใจกว่าเยอะมากเลยนะครับในเรื่องการใช้งานนั่นก็คือเซอาชุดว่ายน้ำสำหรับเซอาชุดว่ายน้ำนะครับจะเป็นตัวละคร limit เช่นกันนะแล้วก็ตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครในบทบาทของตัวละคร supporter เกราะสีฟ้าโดยความสามารถนะครับค่า cost อยู่ที่สามสำหรับ อี เอ็กซ์ Skill จะเป็นการ buff damage อี เอ็กซ์ Skill ให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่งเป้าหมายซึ่งถ้าเกิดว่าเอาคำพูดที่หลายๆคนมาจะพูดละกันก็คือว่าตัวละครนี้มันก็คือคิซากิที่ลงสนามได้นั่นเองซึ่งก็ถือว่ามันคือ support อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆและตั้งแต่ที่มีการเข้ามาก็มีการหยิบไปใช้งานเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับสำหรับตัวของเซอาชุดว่ายน้ำนะฉะนั้นสำหรับช่วงหนึ่งร้อย roll ฟรีแล้วกันถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้อวยตัวไหนเป็นพิเศษเน้นกับการใช้งานเซอาชุดว่ายน้ำจัดว่าน่าสนใจกว่าเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับถัดไปเข้าสู่ช่วง fest สี่จุดห้า ปีกันบ้างช่วง fest นะครับในรอบนี้เป็นสองตัวละครใหม่แล้วก็อีกหนึ่งตู้ที่เป็นตัว rerun เข้ามานะครับโดยตัวแรกของเรานางิสะชุดว่ายน้ำนางิสะชุดว่ายน้ำจะเป็นตัวละคร special นะครับมีความสามารถในการ buff crit damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมรวมถึงการแปะสถานะ cost overload ให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่งเป้าหมายเป็นระยะเวลา ยี่สิบหก วินาทีก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่ไม่เหมือนใครเป็น skill ที่แหวกแนวมากๆนะครับสำหรับการใช้งานณตอนนี้แล้วก็มีการใช้งานเรื่อยๆเช่นกันนะครับตั้งแต่ที่ตัวละครนี้มีการเข้ามาฉะนั้นสำหรับตัวละครนี้ยังไงก็ตามมันคือตัว fest มันก็น่าเปิดอยู่แล้วนั่นเองนะครับและก็สามารถก็จัดว่าน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะส่วนใครอยากจะเข้าใจกับการใช้งานตัวละครนี้เพิ่มนะครับดูได้ที่ตัว i ด้านขวาบนผมเคยทำคลิป preview skill ของตัวละครนี้ไปแล้วใครอยากเข้าใจเกี่ยวกับการทำ cost overload ว่ามันคืออะไร มีเงื่อนไขในการทำงานไงบ้าง ไปดูได้ที่คลิปนั้นนะครับ ถัดไปนะครับ เราไปดูกันต่อสำหรับตัวอย่างทางมิกะชุดว่ายน้ำก็เช่นกันเป็นตัว face นะครับในรอบ สี่จุดห้า ปีตรงนี้ โดยความสามารถของตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวละครในการโจมตีสีม่วงเกราะสีฟ้า โดยตัวละครนี้ก็ถนัดพื้นที่ในเมืองนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ที่พื้นที่กลางแจ้งเช่นกัน โดย skill นะครับค่า cost สี่เป็นการโจมตีแบบง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะ แต่ทีนี้มันมีการใช้งาน สอง แบบ คุณจะสามารถเปลี่ยนโหมดของตัวมิกะให้เข้าสู่โหมดพิเศษก็ได้ แล้วทำการ spam skill แต่ว่าการ spam skill ตรงนั้นยิ่งคุณสแปมไปเยอะเท่าไหร่ ค่า cost ในการใช้งาน skill ในการยิงแต่ละรอบมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนั่นเอง แต่จะแบ่งออกมาเป็น range ค่า cost มันใช้ไม่เท่ากัน หลายๆครั้งผู้เล่นก็เน้นกับการที่ไปนั่งหมุน skill ในการยิงปกติกันมากกว่านั่นเองนะ แล้วก็ในร่างนี้นะครับของมิกะปัญหาในเรื่องความแม่นยำไม่มีแล้วนะครับผม แล้วก็ยังการันตีในการ crit เหมือนเดิมนะสำหรับร่างนี้ damage เดี่ยวสีม่วงอ่ะเราก็ยังไม่ได้เห็นงานที่ชัดเจนขนาดนั้น แต่ทางเกมก็เรียกได้ว่าเข็นงานมาขายให้อย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแกน raid boss สองรอบ ไม่ว่าจะเป็นตัวของบีน่าหรือว่าล่าสุดอย่างทางเชเซตนะครับก็เรียกได้ว่าเอามาเสิร์ฟให้กับมิกะได้ใช้งานแบบเต็มที่ หรือว่าการสอบครั้งล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ก็เรียกได้ว่าเอามาขายมิกะเช่นกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นตัว rerun ก็คือจะเป็นตัวของฮินะชุดเดรสฮินะชุดเดรสอันนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับก็เป็น striker การโจมตีสีแดงที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะครอบจักรวาลกับการที่คุณจะลงกับบอสสีแดงคุณสามารถหยิบตัวละครนี้ไปลงได้หมดเลยอาจจะมีเพียงแค่บางคอนเทนต์เท่านั้นที่ตัวละครนี้ไม่สามารถลงได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบจำกัดต้องการจะปั้นสักตัวละครหนึ่งในการใช้งานในการตี raid boss ต่างๆ ตัวนี้แหละครับ ตอบโจทย์ที่สุด แล้วก็ถ้าใครไม่มีก็อยากให้มีเอาไว้เช่นกันนะสำหรับฮินาเดรสตัวถัดไปที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือจะเป็นตัวของคันนะชุดว่ายน้ำโดยคันนะชุดว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นตัวละครธรรมดาเท่านั้นนะครับแต่ว่าทำไมผมถึงเอามาพูดถึงล่ะ เพราะว่าตัวละครนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีการใช้งานเรื่อยๆด้วยเช่นกัน ด้วยความที่เป็นตัวละคร striker เกราะแดง มีความสามารถในการลดเกราะที่เยอะที่สุด หนึ่ง ตัวของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ใช้ค่า cost เพียงแค่ สอง เท่านั้น ถึงแม้ว่าช่วงระยะเวลาของ debuff จะไม่ได้นานมากขนาดนั้น แต่เรียกได้ว่าถ้าต้องการการลดเกราะเมื่อไหร่ตัวละครนี้จะเป็นหนึ่งใน priority สำหรับการหยิบมาใช้งานเลยนั่นเอง นอกจากนี้ sub skill มีความสามารถในการ buff พลังโจมตีให้กับนักเรียน special ด้วยเช่นกันนั่นเองนะ ซึ่งใครอยากจะตีบอสสบายๆบอสไหนที่ต้องการการลดเกราะตัวละครนี้ช่วยเหลือได้เยอะนะครับแต่ก็แน่นอนว่ามันก็เป็นหนึ่งตัวละครที่มีตัวละครในการทดแทนได้อยู่ และตัวละครทดแทนตรงนั้นก็สามารถฟาร์มได้ฟรีจากตัวเกมด้วย อย่างเช่นอากาเนะเป็นต้นนะครับอ่ะแต่นี้ก็เอามาพูดถึงให้ฟังกันนิดนึงละกันนะเกี่ยวกับตัวละครตรงนี้นะครับผมเราไปกันต่อครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนมีคำถามมาค่อนข้างจะเยอะว่าณตอนนี้ตัวละครนี้น่าสนใจหรือไม่ หรือว่าไม่ใช่ตัวละครที่จำเป็นขนาดแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือจะเป็นตัวของนางิสะ นางิสะร่างปกตินะครับตัวละครนี้จะเป็นตัว limit นะ แล้วก็จะเป็นตัวละคร special การโจมตีสีแดงค่า cost อยู่ที่สามพันสำหรับการใช้งาน skill ซึ่ง skill จะเป็นการโจมตีเป็นหมู่นะครับในพื้นที่ที่กำหนดทำได้หลายฮิตด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูที่โดนตรงนั้นเป็นเกราะแดง จะมีการลดเกราะศัตรูตรงนั้นเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับผมซึ่งการลดเกราะตรงนั้นก็คือลดเกราะได้เยอะด้วย นอกจากนี้ basic skill สามารถ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ แล้วก็ sub skill มีการ buff crit damage ให้กับนักเรียนที่เป็นการโจมตีสีแดงของทีมเราด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ support กับทีมได้แบบมหาศาลแล้วนั่นเอง เพียงแต่ว่าณเวลานี้แล้วกันในแง่การใช้งาน ส่วนตัวผมมองว่ามันยังเก่งอยู่เหมือนเดิม มีการใช้งานได้เรื่อยๆอยู่เหมือนเดิม อย่างเช่นการเล่น arena เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สามารถใช้งานได้ แต่พอมาพูดถึงการใช้งาน raid boss เราอาจจะไม่เจอตัวละครนี้เยอะขนาดนั้น แต่สำหรับหลายๆงานนะครับ ส่วนตัวผมยังมองว่าถ้าใครอยากจะเล่นสบายๆ การมีตัวละครนี้ติด ไอ ดี ไว้ ตัวละครนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัว key หลักที่มันจะช่วยเหลือในการตีของเราได้เยอะพอสมควรแล้วนั่นเองนะสำหรับนางิสะนะครับ ผมเรียกว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ comfy ในการเล่น เพียงแต่ว่าถ้าใครงบจำกัดแล้วมองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเรามีตัวละครอื่นในการเล่นอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้เช่นกันสำหรับตัวละครนี้นะ ถัดไปนะครับเราไปดูกันต่อ อันนี้จะเป็นโรงเรียนใหม่นะครับที่มีการเข้ามานั่นก็คือโรงเรียนไวฮันและมีการเข้ามานักเรียน สอง คนครับก็คือตัวแรกเอริ เอรินะครับผมจะเป็น striker การโจมตีสีม่วงกรอบสีฟ้า ถนัดพื้นที่ในเมือง และการโจมตีตรงนี้เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวอีกแล้วนะครับ ฉะนั้นตัวละครนี้ส่งไปอยู่กับนางุสะ แล้วก็ส่งไปอยู่กับมิกะชุดว่ายน้ำไปก่อนเลยตอนนี้ ในแง่ของงานหลักก็คือว่าเรายังระบุอะไรไม่ได้นะครับสำหรับเรื่องของการใช้งาน สุดท้ายรอดูงานในอนาคตไปก่อนว่าจะมีการใช้งานอะไรที่ไหนกันบ้าง อีกหนึ่งตัวครับคือคาโนเอะ คาโนเอะจะเป็นตัวละคร striker นะครับการโจมตีสีฟ้ากรอบสีเหลือง โดยบทบาทของตัวละครนี้คือตัวละครแท้งและเราได้เห็นการใช้งานจริงไปแล้วนะครับด้วยความสามารถของ อี เอ็กซ์ Skill ที่สามารถลบ debuff ให้กับตัวเองได้ รวมถึงการแปะ เอช พี Regen ใส่ตัวเอง นอกจากนี้ Basic Skill สามารถลดต้านทาน crit เป็นหมู่ได้ และ Sub Skill มีความสามารถในการเร่งค่า cost ซึ่งการใช้งานก็คือการตีเปโรซิล่านั่นแหละ ในฐานะของทีมทำคะแนนไม่ว่าจะเป็นการตี Insane ตี Torment ตี Lunatic แต่ถามว่าจำเป็นที่คุณต้องเปิดไหมคำตอบคือไม่จำเป็น คุณยังสามารถใช้งานนัตสึที่ฟาร์มได้ฟรีๆจากตัวเกมอยู่แล้ว และสำหรับเซิร์ฟเวอร์เราอะมันไม่ได้การแข่งขันที่สูงขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นไม่ได้จำเป็นอะไรเลยกับผู้เล่นโดยทั่วไป แต่ใครตี Lunatic การมีตัวละครนี้ติดไอเดียไว้ มันอาจจะจำเป็นขึ้นมาพอสมควรแล้วนั่นเองนะ ฉะนั้นตัวละครนี้นะครับเหมาะกับคนที่คิดจะตีเปโรซิล่าในระดับ Lunatic นั่นเองนะครับผมรวมถึงบางคนก็มีการหยิบไปใช้งานกับการเล่น arena ด้วยเช่นกันนะสำหรับตัวละครตรงนี้ ถัดไปนะครับเราไปดูกันที่เซตสุดท้ายกันบ้าง เซตสุดท้ายในวันนี้นะครับที่จะมีการพูดถึงกันก็คือจะเป็นเซตของอาเรียสชุดว่ายน้ำและจะมีการเข้ามาของชุดว่ายน้ำอีกหนึ่งเซตด้วยนะครับโดยอันนี้ตู้ที่ผมจะพูดถึงผมจะพูดถึงแค่ตู้ใหม่เท่านั้นก็คือมิสกิชุดว่ายน้ำนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครทั่วไปไม่ใช่ตัวละคร limit นะโดยจะเป็นตัวละครการโจมตีสีแดงที่เป็นตัวละคร special นะครับการโจมตีเป็นวงที่กว้างขนาดเท่ากับมิโนรินะครับผมและ skill เนี่ยการโจมตีมันจะมีการแปรผันตาม range ของ debuff ที่ศัตรูโดนอยู่ณเวลานั้น ที่สูงสุดนะครับก็คือสี่ debuff ขึ้นไป จะโจมตีได้อยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย ถึง พันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมจำเป็นตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ก็คือถือว่ารุนแรงมากๆเลยสำหรับการใช้งานตรงนี้ และแน่นอนว่าออกแบบมาสำหรับการตีกับตัวของเกกโกเรียสแน่นอนครับ แต่ส่วนตัวผมก็เรียกว่าเป็นตัวละครทางเลือกละกัน ใครที่ตี Insane ตี Torment มันไม่ได้จำเป็นต้องใช้งานขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปตี Lunatic หลายๆครั้งก็จะต้องมีการใช้งานตัวละครที่เป็นตัวละคร special ในการเล่นสักหนึ่งทีมมิสกิจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับการใช้งานตรงนั้นนั่นเองนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมจะมีการพูดถึงในวันนี้ก็คือจะเป็นตัวของชิโรโกะชุดว่ายน้ำที่เข้ามาพร้อมๆกันกับตัวของมิสกิชุดว่ายน้ำนั่นเอง โดยตัวละครนี้ไม่อยากจะอธิบายอะไรเยอะแล้วกัน ถ้าใครกำลังตามหาตัวละครที่ all content ที่สุดของเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น arena การเล่น raid boss การเล่นคอนเทนต์ต่างๆ ทุกคอนเทนต์เลย ตัวละครนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการลด cost ตั้งแต่ตอนเปิดเกม การ buff cri ในช่วงต้นเกม การเร่งค่า cost การลดเกราะ แถมยังช่วยทำ damage ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีตัวละครไหนที่สามารถลงคอนเทนต์ต่างๆได้เยอะเท่ากับชิโรโกะแล้วณตอนนี้ ถ้าใครต้องการ option เหล่านี้ ตัวละครนี้ตอบโจทย์ที่สุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ arena เรียกได้ว่านี่คือสุดยอด meta ตลอดกาลของเกมนี้ณเวลานี้เลยนะครับไม่มีตัวละครไหนที่สามารถทดแทนตัวละครนี้ได้เลย และสร้างความแตกต่างในการเล่น arena ได้มหาศาลเลยนั่นเองนะครับผมกับตัวของชิโรโกะชุดว่ายน้ำนั่นเองนะ และนี่ก็คือจะเป็นตู้ต่างๆนะครับที่ผมมองว่าเป็นตู้ไฮไลท์ตู้น่าสนใจตู้ใหม่ๆนะครับที่อยากให้หลายๆคนได้เข้าใจกับการใช้งานกันไว้ แล้วทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตู้กาชาตู้ไหนน่าสนใจกันบ้าง ซึ่งอันนี้ผมจะแบ่งออกมาให้ดูก่อนเซตแรกนะครับผมเรียกว่าเป็นเซตรอดูงานก็จะมีตามนี้ ซึ่งกลุ่มตรงนี้อย่างเช่นนางูสะหรือว่าจะเป็นเอริมันคือตัวละครที่รอดูงานจริงๆอ่ะพื้นที่ในเมืองการโจมตีสีม่วงเป้าเดี่ยวตอนนี้ยังไม่ได้มีงานอะไร แต่มีการออกตัวละครประเภทแบบนี้ออกมาก็น่าจะเยอะฉะนั้นรอลุ้นในอนาคตนะครับว่าจะมีงานอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ส่วนคิเคียวเนี่ยส่วนตัวผมยังมองว่า skill อาจจะมีความน่าสนใจอะไรเพิ่มเติมอีกก็ได้ในอนาคต ตอนนี้ผมก็เลยใส่ว่ารอดูงานเพิ่มเติมไปก่อนละกัน แต่ถ้าเกิดว่าตัดสินจากตอนนี้มันคือตัวละครสำหรับการตี Lunatic นั่นเองนะ ถัดไปนะครับ อันนี้เราจะแบ่งเข้ามาให้เห็นแล้วนะครับว่าใครเหมาะกับการเปิดตู้ไหนบ้าง แต่สุดท้ายคุณเลือกเอาเองนะครับว่าคุณต้องการ option แบบไหนนะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็จะแบ่งออกมาเป็น festival ก่อน festival ก็คือตัวของ Nagisa มิกะชุดว่ายน้ำแล้วก็ตัวของ Hina Dress นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามตัวละคร festival มันก็น่าเปิดอยู่แล้ว แล้วก็น่าลงทุนอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นได้ก็เก็บให้หมดนั่นแหละ เซตถัดมานะครับ ผมเรียกว่าเป็นการใช้งานรวมๆแล้วกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการติดกับ raid boss ต่างๆนั่นแหละ แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบหลากหลาย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณสังเกตมันคือตัว support ซะส่วนใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็น Aru Dress Hikari เซอาที่เป็นตัว limit Nagisa ที่เป็นตัว limit เช่นกัน Kanna ชุดว่ายน้ำแล้วก็อีกหนึ่งตัวกับตัวละครครอบจักรวาลของเกมนี้อย่างทางชิรุโกะชุดว่ายน้ำนั่นเองนะ แถวถัดมานะครับผมเรียกว่าเป็นตัวละครสำหรับใครที่คิดจะตี Lunatic ก็จะมีอย่างเช่น Pina Guide กับการตีเกบูราที่เป็นตัวเลือกสำหรับการใช้งานนิยะนะครับกับงานหลักคุโรคาเงะหรือการประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นกอสหรือว่าเป็นโรซิล่าที่มีการเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้อิซึนะชุดว่ายน้ำนะครับกับการตีกอสฟูบุกินะครับกับทางเลือกสำหรับการตีเกบูราคาโนเอะกับการตีเปโรซิล่านะครับแล้วก็มิซากิกับการตีเกโกเรียสนะครับในฐานะของตัวละครทางเลือกนั่นเองนะแล้วก็บอสหอนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ตัวของ Saori ชุดเดรส Nozomi นะครับ Nozomi สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการตีแกเดตบอสได้เยอะด้วยเช่นกันแก๊งขนมหวานบนดนตรีนะครับกับการตีเซตแดงยูคาริฮาซึมิชุดว่ายน้ำนะครับกับการตีทิฟเฟเรตเหลืองแล้วก็ Saori ชุดว่ายน้ำนะครับกับคอนเทนต์คอกมาสีฟ้านั่นเองนะแล้วก็จะมีตัวละคร limit อื่นๆนะครับเผื่อว่าใครต้องการในการเก็บเอาไว้ก็จะมีอย่างเช่นจีเซชุดว่ายน้ำโทคิแล้วก็ฮิริชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับผมทีนี้ผมจะตัดตัวละครเก่าๆทิ้งไปให้ดูแล้วกันเผื่อว่าเฮ้ยใครเป็นผู้เล่นเก่ามีการเก็บตัวละครต่างๆไปค่อนข้างจะเยอะแล้วถ้าคุณมาดูกันแค่ตัวใหม่นะครับมันจะมีเพียงแค่ตามนี้เท่านั้นก็คือตัว fest มี สอง ตัวนะครับแล้วก็ตัวใช้งานรวมๆเนี่ยก็จะมีแค่ สอง ตัวเช่นกันตัวละครใหม่สำหรับการตี Lunatic ก็จะมีแค่ สี่ ตัวแล้วก็ตัวละครสำหรับการเล่นบอสหอก็ ห้า ตัวนะครับซึ่งนี่ผมขอพูดถึงสรุปเกี่ยวกับตู้กาชาภายในช่วงตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปัจจุบันนี้ของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่เป็นตัวละครที่ออกแบบมากับการเล่นในระดับ Lunatic ซะมากกว่า ฉะนั้นมันเลยอาจจะไม่ได้มีตู้น่าเปิดเยอะมากมายขนาดนั้น แต่สุดท้ายไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ สิ่งที่ผมทำให้ดูในคลิปนี้คุณตัดสินใจเอาเองนะว่าคุณต้องการอะไรแบบไหนกับไอเดียของคุณ ถ้าใครเน้นการใช้งาน คุณก็มาดูกับพวกตัวละครไม่ว่าจะเป็นตัว fest ตัวใช้งานอะไรต่างๆเหล่านี้อ่ะก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปสรุปตู้กาชาหน้าเปิดของทางเกม Blue Archive นับไปอีกสักประมาณ หก เดือนนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ